อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ในภาพถ่ายเพียงใบเดียว สำหรับดรจูเลียนแวนส์มันคือร่องรอยเดียวที่ปู่ของเขาทิ้งไว้ ภาพของชายหนุ่มในดินแดนที่ไม่คุ้นเคย กับวัตถุทรงกระบอกโบราณที่สลักรหัสลับ ซึ่งรอวันถูกเปิดเผยนานกว่าครึ่งศตวรรษ วัตถุชิ้นนี้ไม่ใช่แค่โลหะเก่าๆ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง คือคำกระซิบจากอดีตที่เรียกหาเขาข้ามผ่านกาลเวลา พร้อมกับชื่อปริศนาเพียงหนึ่งเดียว อโนดาต ชื่อที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ณ มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด แม้เทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุด ก็ยังพ่ายแพ้ต่อปริศนาโบราณ ดรจูเลียน นักถอดรหัสผู้ไม่เคยล้มเหลว กลับต้องเผชิญหน้ากับกำแพงที่มองไม่เห็น สัญลักษณ์บนลายแทงของปู่ไม่ยอมเปิดเผยความลับของมันง่ายๆ ทุกความพยายามจบลงด้วยคำว่า ปฏิเสธ มันคือความท้าทายที่กัดกินจิตใจของเขา เพราะเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การไขรหัส แต่มันคือการตามหาตัวตนของชายในภาพถ่าย ชายผู้เป็นสายเลือดเดียวกับเขาที่หายสาบสูญไปในม่านหมอกแห่งตำนาน บางการเดินทางไม่ได้เริ่มต้นด้วยแผนที่ แต่เริ่มต้นด้วยหัวใจที่แตกสลาย สำหรับดรจูเลียนแล้ว การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงหรือการค้นพบทางโบราณคดี แต่มันคือการตามหาครอบครัวที่เขาไม่เคยมีโอกาสได้รู้จัก คือการปะติดปะต่อเรื่องราวที่ขาดหายไปของชายผู้เป็นปู่ เสียงกระซิบจากอดีตยังคงดังก้องอยู่ในใจของเขา ผลักดันให้เขาต้องข้ามโลกมายังดินแดนแห่งนี้ ประเทศไทย เพื่อค้นหาคำตอบสุดท้าย ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ห่างออกไปครึ่งโลกที่เชียงใหม่ มินตราวรากุลกำลังทำในสิ่งที่ตระกูลของเธอทำมาตลอดหลายชั่วอายุคน นั่นคือการพิทักษ์เรื่องราว ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านคติชนวิทยา เธอถ่ายทอดตำนานป่าหิมพานต์และจักรวาลวิทยาตามคติไตรภูมิ ให้คนรุ่นใหม่ได้รับรู้ เธอรู้ดีว่าสระอโนดาตไม่ใช่แค่สระน้ำในนิทาน แต่มันคือแก่นแท้แห่งชีวิต คือศูนย์กลางของทุกสรรพสิ่ง โดยที่ไม่รู้เลยว่า โชคชะตากำลังจะนำพาผู้ถือกุญแจแห่งตำนานนั้น มาพบกับเธอในไม่ช้า การพบกันครั้งแรกของวิทยาศาสตร์และความเชื่อ ของชายผู้มาจากโลกตะวันตก และหญิงสาวผู้เป็นจิตวิญญาณแห่งล้านนา ดรจูเลียนยื่นวัตถุโบราณให้มินตราด้วยความหวัง แต่มินตรากลับมองมันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความระแวง ในโลกของเธอของปลอมที่สร้างขึ้นเพื่อหลอกลวงมีอยู่มากมาย แต่บางสิ่งในแววตาของชายแปลกหน้าคนนี้ ความมุ่งมั่นที่ซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้ทำให้เธอไม่อาจปฏิเสธเขาได้อย่างที่ใจคิด เสียงคลิกเพียงครั้งเดียว สามารถเปลี่ยนความไม่เชื่อให้กลายเป็นความจริง เมื่อจูเลียนหมุนวัตถุทรงกระบอกนั้น กลไกที่หลับไหลมานานก็ตื่นขึ้น เผยให้เห็นช่องว่างที่ออกแบบมาอย่างพอดี ช่องว่างที่ตรงกับหีบโบราณของตระกูลเธอ วินาทีนั้น มินตรารู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ของปลอม แต่มันคือกุญแจชิ้นสำคัญที่หายไปจากตำนานของครอบครัว กุญแจที่เธอเคยคิดว่ามีอยู่แค่ในเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่เท่านั้น ภายในเรือนไม้สักโบราณที่อบอวลไปด้วยกลิ่นกาลเวลา มินตราได้เปิดหีบที่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บรรพบุรุษของเธอได้ปกป้องไว้ด้วยชีวิต เมื่อกุญแจของดรจูเลียนถูกสอดเข้าไป แสงจันทร์ก็สาดส่องลงมาต้องแผ่นเงินที่ซ่อนอยู่ภายใน เผยให้เห็นแผนที่ดาวโบราณที่ซับซ้อนและงดงามเกินกว่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์ มันไม่ใช่แค่แผนที่บอกเส้นทางบนผืนดิน แต่มันคือแผนที่แห่งดวงดาว แผนที่ที่จะนำทางไปสู่ใจกลางของตำนาน ทุกการเดินทางสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์จำเป็นต้องมีผู้รู้ทาง พรานอิน ชายผู้มีสายตาคมปานเหยี่ยว และมีพื้นป่าอยู่ในสายเลือด อดีตเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าแห่งอุทยานแห่งชาติดอยเชียงดาว ปรากฏตัวขึ้นราวกับเงา เขามองแผนที่ด้วยความเคารพยำเกรง ก่อนจะหันมามองด็อกเตอร์จูเลียน คำพูดของเขาเรียบง่ายแต่หนักแน่น เส้นทางนี้ไม่ได้เปิดให้ใครเดินมานานแล้ว มันไม่ใช่แค่คำเตือน แต่มันคือการบอกใบ้ว่า การเดินทางครั้งนี้อาจมีราคาที่ต้องจ่ายสูงกว่าที่พวกเขาคาดคิด มินตราเริ่มอธิบายความสำคัญของภารกิจที่อยู่เบื้องหน้า เธอเล่าถึงตำนานสระอโนดาตตามคติไตรภูมิ ว่ามันไม่ใช่แค่สระน้ำธรรมดา แต่เป็นศูนย์กลางของป่าหิมพานต์ ดินแดนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างโลกมนุษย์และสวรรค์ สระแห่งนี้ถูกโอบล้อมด้วยยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ห้ายอด และเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายหลักสี่สายที่หล่อเลี้ยงโลกมนุษย์ การเดินทางครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การตามรอยคนหาย แต่คือการแสวงบุญสู่สถานที่อันเป็นต้นกำเนิดแห่งชีวิต เบื้องหน้าของพวกเขาคือดอยหลวงเชียงดาว ภูเขาหินปูนที่สูงตระหง่านเสียดฟ้า สายหมอกหนาทึบที่ไหลเอื่อยราวกับมีชีวิต โอบล้อมยอดเขาไว้แน่นหนา ราวกับเป็นม่านที่กั้นระหว่างสองมิติ มันคือประตูสู่โลกอีกใบ ประตูที่เมื่อก้าวผ่านเข้าไปแล้ว อาจจะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเลย สำหรับจูเลียน มันคือความท้าทายทางวิทยาศาสตร์ สำหรับมินตรา มันคือการกลับสู่บ้าน และสำหรับพรานอิน มันคือการย่างเท้าเข้าสู่ดินแดนของเจ้าป่าเจ้าเขาที่ต้องให้ความเคารพสูงสุด ทันทีที่ก้าวข้ามเขตแดนที่มองไม่เห็น โลกก็เปลี่ยนไป ป่าที่พวกเขาเหยียบย่างเข้ามา ไม่ใช่ป่าดงดิบทั่วไปอีกต่อไป ต้นไม้ทุกต้นใหญ่โตมโหฬาร บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ เปลือกของมันแข็งแกร่งราวกับหินสลัก พืชพันธุ์ที่ไม่เคยปรากฏในตำราพฤกษศาสตร์เล่มไหน เรืองแสงสีฟ้าอ่อนในที่ร่มครึ้ม อากาศเย็นยะเยือกและหนักอึ้งด้วยพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น นี่เสมือนจะเป็นการต้อนรับจากป่าหิมพานต์ ดินแดนที่ตำนานยังคงหายใจที่รอการเปิดเผย การเดินทางในดินแดนศักดิ์สิทธิ์มีกฎของมันเอง พรานอินหยุดนิ่งหน้าศาลเพียงตาที่ผุพัง เขาทำความเคารพอย่างนอบน้อมและเตือนทุกคนว่า ที่นี่เจ้าป่าเจ้าเขาแรง มันคือความเชื่อที่หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมล้านนา ที่มองว่าทุกตารางนิ้วของป่ามีจิตวิญญาณคอยปกปักรักษา ดรจูเลียนมองภาพนั้นด้วยความสนใจ เขาบันทึกทุกอย่างลงในสมุด แต่ในใจยังคงค้นหาคำอธิบายเชิงตรรกะสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว บททดสอบแรกมาถึงในรูปแบบของทางแยกที่ไม่มีในแผนที่ แต่บนโขดหินกลางทางมีสัญลักษณ์ของสัตว์สี่ชนิดสลักไว้ สิงห์ ช้าง ม้า และวัว มินตรารู้ทันทีว่านี่คือสัญลักษณ์ของปากทางน้ำทั้งสี่แห่งสระอโนดาต ขณะที่ดรจูเลียนใช้หลักสัญลักษณ์วิทยาเพื่อถอดรหัสทิศทางที่ถูกต้อง มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความรู้โบราณและความคิดแบบวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ บทพิสูจน์แรกว่าพวกเขาจะรอดได้ก็ต่อเมื่อร่วมมือกันเท่านั้น หลังจากผ่านบททดสอบแรกมาได้ ดรจูเลียนก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความภูมิใจในหลักการของตน เห็นไหม ทุกอย่างมีคำอธิบายตามหลักตรรกะเสมอ แต่แล้วป่าก็ตอบกลับในแบบของมันเอง กิ่งไม้ขนาดใหญ่หักโค่นลงมาตรงหน้าเขาพอดิบพอดี พรานอินเหลือบมองนิ่ง ๆ แล้วเอ่ยขึ้นเรียบ ๆ ว่า ตรรกะของป่าไม่เหมือนในหนังสือนะคุณ เป็นมุกตลกหน้าตายที่ทำให้ดรจูเลียนต้องกลืนน้ำลาย และเริ่มตระหนักว่าเขาอาจจะไม่ใช่ผู้ควบคุมสถานการณ์นี้ ยิ่งเดินลึกเข้าไป ป่าก็ยิ่งแสดงตัวตนของมันชัดขึ้น เสียงกระซิบปริศนาลอยมากับสายลม มันไม่ใช่เสียงสัตว์หรือเสียงลม แต่คล้ายกับเสียงสวดมนต์โบราณที่แผ่วเบา ดรจูเลียนพยายามใช้เครื่องบันทึกเสียงไฮเทคเพื่อจับคลื่นเสียงนั้น แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมีเพียงความว่างเปล่า ราวกับว่าเสียงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในมิติทางกายภาพ แต่มันดังก้องอยู่ในโสตประสาทของพวกเขาโดยตรง เป็นการสื่อสารจากป่าที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจทำความเข้าใจได้ เบื้องหลังม่านน้ำตกที่ซัดสาด พวกเขาค้นพบถ้ำที่ซ่อนเร้นจากโลกภายนอก ภายในถ้ำนั้นคือหลักฐานที่น่าทึ่ง จิตรกรรมฝาผนังโบราณที่วาดด้วยสีฝุ่น บอกเล่าเรื่องราวของสัตว์ในจินตนาการ ที่มีลักษณะผสมผสานกันระหว่างตัวมอม สัตว์อารักษ์ในตำนานล้านนา กับเหล่าสัตว์หิมพานต์ที่คุ้นเคยจากคติไตรภูมิของภาคกลาง มันคือร่องรอยการพบกันของสองวัฒนธรรมที่สาบสูญ หลักฐานที่ไม่มีนักโบราณคดีคนไหนเคยค้นพบมาก่อน สำหรับดรจูเลียนแล้ว นี่คือการค้นพบแห่งศตวรรษ มันคือหลักฐาน หลักฐานที่จับต้องได้ของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ระหว่างอาณาจักรโบราณที่โลกลืม เขาลืมความกลัวไปชั่วขณะ หัวใจของนักวิชาการเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น เขาบันทึกภาพทุกตารางนิ้วของผนังถ้ำ โดยไม่รู้เลยว่า หลักฐานที่มีชีวิตกำลังรอพวกเขาอยู่ด้านนอก และแล้วตำนานก็ปรากฏร่าง เมื่อพวกเขาออกจากถ้ำ แสงสว่างก็ทำให้ต้องหยีตาลง ก่อนจะเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง ดุรงค์ปักษิณม้ามีปีกสีขาวปลอด ราวกับแสงจันทร์กำลังก้มดื่มน้ำจากลำธารอย่างสง่างาม มันเงยหน้าขึ้นสบตากับพวกเขานิ่ง ดวงตาของมันฉายแววปัญญาที่เก่าแก่เกินกว่าจะหยั่งถึง ก่อนจะสยายปีกอันทรงพลัง แล้วทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า หายลับไปในม่านหมอก ทิ้งไว้เพียงความเงียบ และคำถามที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมา ความเงียบเข้าปกคลุมทีมเดินทาง ไม่มีใครพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว ภาพของดุรงค์ปักษิณยังคงติดตรึงอยู่ในใจของพวกเขาทุกคน โดยเฉพาะดรจูเลียน ชายผู้ยึดมั่นในสิ่งที่พิสูจน์ได้ บัดนี้กำแพงแห่งเหตุผลของเขาได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เขาทำได้เพียงแหงนหน้ามองท้องฟ้าที่ว่างเปล่า และยอมรับเป็นครั้งแรกในชีวิตว่า มีบางสิ่งบนโลกใบนี้ที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่กว่าองค์ความรู้ทั้งหมดของมนุษยชาติ ค่ำคืนนั้น รอบกองไฟไม่มีใครเป็นคนเดิมอีกต่อไป บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่มองไม่เห็น ดรจูเลียนนั่งเงียบขรึม ความสับสนฉายชัดในแววตาของเขา โลกทั้งใบที่เขารู้จักกำลังสั่นคลอน มินตรามองเขาด้วยความเข้าใจ เธอรู้ดีว่านี่คือบททดสอบที่แท้จริง การทดสอบศรัทธาที่ไม่ใช่แค่ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คือศรัทธาต่อความเป็นไปได้ที่อยู่นอกเหนือกรอบเหตุผลของตนเอง อุปสรรคต่อไปปรากฏในรูปแบบของลำธารที่ไหลเชี่ยวกรากผิดปกติ กระแสน้ำรุนแรงเกินกว่าจะข้ามไปได้ แผนที่ระบุให้พวกเขาต้องข้ามไปอีกฝั่ง แต่เบื้องหน้ากลับมีเพียงความสิ้นหวัง จนกระทั่งพรานอินผู้เงียบขรึมได้ชี้ให้เห็นบางสิ่งใต้น้ำ โขดหินที่จมอยู่ใต้น้ำนั้นไม่ได้เรียงตัวกันแบบสุ่ม แต่กลับเรียงกันเป็นลวดลายที่คุ้นตา ลวดลายที่ดูคล้ายเกล็ดของอสรพิษขนาดมหึมา มินตรารู้ได้ในทันทีว่านี่คือสัญลักษณ์ของพญานาค ผู้เป็นใหญ่แห่งสายน้ำ เธอรู้ว่าพลังทางกายภาพไม่สามารถเอาชนะพลังแห่งธรรมชาตินี้ได้ ทางเดียวที่จะข้ามไปคือการแสดงความเคารพ เธอจึงทำพิธีขอขมาต่อเจ้าที่เจ้าทางและพญานาคราชตามแบบแผนที่สืบทอดมาในตระกูล มันคือการยอมรับในความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และการร้องขอความเมตตาจากจิตวิญญาณที่ปกปักรักษาดินแดนแห่งนี้ และแล้วป่าก็ตอบรับคำขอนั้น ผืนน้ำที่เชี่ยวกรากพลันสงบนิ่ง ก่อนที่พญานาคตนหนึ่งจะผุดขึ้นมาจากใจกลางลำธาร ลำตัวของมันใหญ่โตเท่าต้นซุง เกล็ดสีมรกตสะท้อนแสงเป็นประกายระยิบระยับ มันไม่ได้แสดงท่าทีคุกคาม แต่จ้องมองพวกเขาด้วยดวงตาสีทับทิมที่เปี่ยมด้วยอำนาจ จากนั้นจึงค่อยๆทอดลำตัวอันยาวเหยียดของมัน พาดข้ามลำธาร กลายเป็นสะพานมีชีวิตที่เชื่อมระหว่างสองฝั่ง ราวกับจะบอกว่า ผู้ที่มีศรัทธาเท่านั้นจึงจะพบหนทาง บนสะพานนาคอันน่าเกรงขามนั่นเอง ที่โชคชะตาได้ดึงคนสองคนเข้าหากัน ขณะที่กำลังก้าวข้ามลำตัวที่ลื่นของพญานาค มินตราก็เสียหลักลื่นล้ม แต่ด็อกเตอร์จูเลียนที่เดินตามมาติดๆก็คว้าเอวเธอไว้ได้ทัน ในวินาทีที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ท่ามกลางพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ ทั้งสองสบตากันนิ่ง ผมไม่ยอมให้คุณเป็นอะไรไป จูเลียนพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและจริงจัง เป็นคำสัญญาที่เกิดขึ้นท่ามกลางสักขีพยานที่เป็นตำนาน หลังจากข้ามพ้นอุปสรรคมาได้ พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความสิ้นหวังครั้งสุดท้าย หน้าผาสูงชันที่ไม่มีทางไปต่อ แผนที่ดาวบนแผ่นเงินสิ้นสุดลงที่นี่ ราวกับจะบอกว่าการเดินทางได้มาถึงจุดจบแล้ว เบื้องหน้ามีเพียงกำแพงหินที่ท้าทายท้องฟ้า ไม่มีร่องรอยของทางไปต่อ ไม่มีสัญลักษณ์ ไม่มีคำใบ้ใดๆ เหลือเพียงความเงียบงันของภูผา ความรู้สึกพ่ายแพ้ที่เริ่มกัดกินหัวใจของพวกเขาทุกคน ความหวังที่เคยมีเริ่มเลือนหาย ดรจูเลียนทรุดตัวลงอย่างหมดแรง มันจบแล้วไม่มีอะไรที่นี่เลย ทุกอย่างเป็นแค่เรื่องหลอกลวง แม้แต่มินตราผู้เปี่ยมด้วยศรัทธาเองก็เริ่มสั่นคลอน หรือว่าตำนานจะเป็นแค่เรื่องเล่าจริงๆ แล้วที่ผ่านมามันคืออะไร มันจะต้องมีอะไรมากกว่านี้สิ ความเงียบเข้าปกคลุม มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านหน้าผา ราวกับกำลังเยาะเย้ยความพยายามอันไร้ผลของพวกเขา ในขณะที่ความสิ้นหวังเข้าครอบงำ พรานอินกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาไม่ได้มองลงไปที่พื้นดิน แต่กลับแหงนหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มมีดาวปรากฏขึ้น แผนที่ไม่ได้อยู่บนดิน เขาพูดขึ้นเรียบๆ มันอยู่บนฟ้า คำพูดของเขาทำให้ทุกคนต้องมองตาม และตระหนักถึงความจริงที่พวกเขาหลงลืมไปตลอดการเดินทาง และแล้วทุกอย่างก็กระจ่างชัด แผนที่บนแผ่นเงินไม่ใช่แผนที่ภูมิประเทศ แต่มันคือแผนที่ดวงดาว เมื่อจูเลียนและมินตรานำมันขึ้นมาเทียบกับกลุ่มดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ลวดลายทั้งหมดก็สอดประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ และชี้ไปยังจุดจุดเดียวบนหน้าผา จุดที่บัดนี้เริ่มมีแสงสีฟ้าอ่อนๆ เรืองรองออกมาจากรอยแยกของหิน ราวกับว่าประตูกำลังรอให้พวกเขามาเปิดมันอยู่ตลอดเวลา ด้วยความหวังครั้งใหม่ ดรจูเลียนและมินตรา ร่วมมือกันไขกลไกสุดท้ายที่ซ่อนอยู่บนหน้าผา เมื่อสัญลักษณ์ดวงดาวถูกจัดเรียงอย่างถูกต้อง เสียงหินกระทบกันก็ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ก่อนที่ประตูหินลับที่ซ่อนตัวมานานนับพันปีจะค่อยๆเลื่อนเปิดออก เผยให้เห็นอุโมงค์ที่ทอดยาวเข้าไปในใจกลางภูเขา ภายในมีแสงสว่างเรืองรอง ราวกับเชื้อเชิญให้พวกเขาเดินทางสู่บทสุดท้ายของตำนาน อุโมงค์ที่พวกเขาเดินผ่านไม่ใช่ถ้ำมืดทึบ แต่ผนังของมันกลับประดับประดาด้วยผลึกคริสตัลที่ส่องแสงระยิบระยับ และเมื่อถึงปลายทาง ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าก็ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ มันคือพื้นที่กว้างใหญ่ที่เปล่งประกายสว่างไสว ชัดเจนทั้งที่อยู่กลางแจ้ง และณศูนย์กลางพื้นที่นั้นคือสระอโนดาตที่ตามหา น้ำในสระเป็นสีฟ้าใสและเรืองแสงได้เอง ถูกโอบล้อมด้วยยอดเขาผลึกห้ายอดที่สูงตระหง่าน พวกเขากำลังยืนอยู่ในใจกลางของป่าหิมพานต์แล้ว แต่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ย่อมมีผู้พิทักษ์ ในขณะที่ทุกคนกำลังตกตะลึงกับความงามเบื้องหน้า ไกรสรราชสีห์สิงโตเผือกที่มีขนยาวสีขาวปลอดราวกับหิมะ ก็ก้าวออกมาจากหลังโขดหินอย่างสง่างาม รูปลักษณ์ของมันไม่ได้ดุร้าย แต่เปี่ยมด้วยอำนาจและความสงบนิ่ง มันคือเจ้าผู้ครองดินแดนแห่งนี้ คือบททดสอบสุดท้ายที่พวกเขาต้องเผชิญหน้า ไกรสรราชสีห์ไม่ได้จู่โจมเข้ามา มันเพียงแต่หยุดยืนมองพวกเขาด้วยสายตาที่เหมือนจะหยั่งรู้ทุกสิ่งในใจ ในวินาทีนั้นเองที่สายตาของดรจูเลียนเหลือบไปเห็นรอยสลักบนโขดหินข้างสระน้ำ มันไม่ใช่สัญลักษณ์โบราณ แต่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษที่คุ้นเคย มันคือลายมือของปู่ของเขา การเดินทางที่ยาวนานได้นำเขามาพบกับคำตอบที่เขาตามหามาทั้งชีวิต ข้อความที่สลักไว้บนหินนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ผู้ที่เดินทางมาถึงที่นี่ไม่ได้มาเพื่อค้นหาชีวิตอมตะ แต่เพื่อค้นหาความจริงในใจตน ข้าได้พบคำตอบของข้าแล้ว และข้าเลือกที่จะอยู่ที่นี่ ในที่สุด ดรจูเลียนก็เข้าใจ ปู่ของเขาไม่ได้หายสาบสูญหรือประสบเคราะห์กรรม แต่เขาได้ค้นพบสถานที่ที่จิตวิญญาณของเขาเป็นสุข และได้เลือกที่จะเป็นส่วนหนึ่งของตำนานนี้ด้วยตัวเอง เมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย มินตราก็เดินเข้าไปใกล้สระอโนดาตอย่างช้าๆ เธอค่อยๆยื่นมือไปสัมผัสผิวน้ำที่เรืองรอง ทันใดนั้น แผนที่ดาวบนแผ่นเงินในมือของเธอ ก็เปล่งแสงสว่างจ้า ก่อนจะสลายกลายเป็นละอองแสงสีทอง นับล้านลอยลงไปในสระแล้วหายวับไป แผนที่ได้ทำหน้าที่ของมันสำเร็จแล้ว และบัดนี้เส้นทางกลับสู่โลกภายนอกก็ได้ถูกลบเลือนไปตลอดกาล เราไขความลับสู่ใจกลางป่าหิมพานต์ได้สำเร็จ แต่การค้นพบครั้งนี้กลับนำมาซึ่งคำถามใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เมื่อไม่มีหนทางกลับ พวกเขาจะกลายเป็นผู้พิทักษ์ตำนานคนต่อไป หรือจะกลายเป็นเพียงนักโทษแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ บางทีการเดินทางที่แท้จริงอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้น หรือนี่อาจเป็นจุดจบที่เราจะไม่มีวันได้กลับออกไปอีกเลย
ฝากกด Like กดแชร์ กดติดตาม ถ้าคุณเชื่อว่า บางตำนานอาจเป็นเรื่องจริง ขอบคุณค่ะ